ไหมนี่ เอาไป
ไหน
โอ้โห
ปู
ปูนสองตัว
ไปไปพัด
สามตัวก็กินกับบ่เบิด
ก็ได้เนาะเอาไปผัดก็คักได้นี่
เออพัดพัดแบบปูปู
ปู
เหมือนปู
ทะเล
ปูปูหิน
ทะเล อืมปูหิน
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ปูหินปูค่ายครับท่านดี
เอิ่นมันเอิ่นในหลายซื้อ
เออ
แต่ที่ผู้ชื่นแต่
อืม
นี่ครับมาเดินตลาดลุงพล
ว่าปูนี่มีแต่น้ำภูเขา บนอื่นบ่มีนอกจากว่ามีภูเขาเลยมี
ปูหินปูภูเขาปูค่ายปูเอ็น
ตัวนี้ ตัวนี้คงที่อื่นคงไม่ค่อยมีนะมีอยู่แถวนี้แล้วเนาะ
ครับ คันมีภูเขาเลยอาจจะมีครับ
อาจจะมีเนาะ
ครับ
แต่ว่าหาดูได้ยากอยู่
คันว่าตามตรงหน้านี่บ่มีเลยละ
ครับ อืม
คันมีก็แสดงว่าแปลกหลายเติบเลย
อืม
บ่เอาไปปล่อยใส่ครับ
เอาเอาเอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับเนี่ยปูปูเนี่ย
เพราะว่ามันอยู่ภูเขา
ปนก็ได้ครับ
ปน
ครับ แล้วก็พัดแบบปูทะเลก็ได้
ผัด
โอ้
ผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่เนาะ
เอาไปปิ้งเฮ้าธรรมดานี่ก็ได้ใช่ไหมเอา
ได้ครับ
ปิ้ง
ไปปิ้ง
ปิ้งซะก่อนจะปนก็ได้ครับ
ปิ้งกินธรรมดาเราเนี่ยไหมครับจีเหมือนปูนานี่
ครับ เริ่มมั่นแล้วครับเดี๋ยวนี้นะ
ที่แล้วก็แกกระดองก็เกียห้วย
โอ้มันมันเนาะมันมันไหมครับด้านในนะ
ครับมั่นแล้วเริ่มมั่นแล้ว
นี่ครับปูปูหินปูอะไรนะครับที่ชาวบ้านเขาเรียกส่วนใหญ่
ปูหินและการใช้บ้านในห้อง
ใช่
ปูค่ายครับ
ปูค่าย
ปูคาย
คาย
โมเมนโมโมเมนบายและค่ายได้ครับ
ปูภูเขา
ค่ายบ่เป็นหยังครับ
คาย
ปูผู้
ธรรมดาซื้อมันซื้อ
ซื้อมันเนาะ
ครับ
ซื้อมันจะซื้อผูไข่
เอาผมเอาถุงหนึ่งครับจะลองเอาไปทำกินดู
เอาเลยหมด
จะเอาไปปิ้งให้ลูกชายดู
เอาเลยเอาถุงไหนครับ
ถุงไหนก็เหมือนกันละมั้งครับ
ครับ
ครับเลือกเอาเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับจะเอาปูไปฝากลูกชาย
อืมอืม
ห่วย
ถุงหนึ่งปูหินครับนี่นี่
โอเคได้ได้ครับเว้ย
ร้อยหนึ่งเนาะได้หลายอยู่ได้เนี่ย
นี่ครับ
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าซื้อปูทะเลเนี่ย
ไม่ได้กินครับเนี่ยไม่เคยกินมาก่อนเลยครับว่าอยากจะลองชิมดูครับ
ว้าย โลละสี่ห้าร้อยปูไอ้ปูทะเล
ไม่ได้ซื้อไปปล่อยนะครับนี่ซื้อไปกินครับ
ปล่อยลงท้องครับ
นะครับ ครับ ซื้อไปกินนี่ อาครูหลอดถือรวมกันเลยนะดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ได้เฮ็ดความติ
ดู
ได้วันนี้ก็ได้เห็ด
ของใช้
เห็ดครับ กับปูนี่ครับ จากตลาดน้อยบ้านลุงพลครับ
ผมขอ
กับข้าวเย็น
อันต่อเพิ่นเพิ่นเลยให้
วันนี้ นี่ครับ บรรยากาศตลาดน้อยบ้านลุงพลวันนี้นะครับนี่